สวัสดีครับยินดีต้อนรับแฟนๆเข้าสู่ช่อง YouTube เจ้าคุณมวย Channel อยู่กับผมภาพและเสียงบรรยายโดยบางยามวยละหมาด คู่รองของรายการมวยมันวันศุกร์ประจำวันศุกร์ที่ 20 พฤษภาคม 2565 ที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตเหมือนว่าน่าสนใจเป็นอย่างยิ่งครับเป็นการชกกันระหว่างเด่นภูไท MC77 133 ปอนด์กางเกงสีแดง ส่วนคู่ชกของเขาครับ สูงยาวกว่าพอสมควรครับเขาก็คือปานเพชรอ.ปิติศักดิ์หรือว่าปานเพชร สั่งปราบคือชื่อเดิมของเขาครับ วันนี้ครับเพื่อความเหมาะสมครับทางด้านเด่นภูไทต่อ1ปอนด์ให้กับทางด้านปานเพชร133 ต่อ 134ครับเพื่อความสมดุล ไปดูฟอร์มหลังของมุมแดงครับ เสมอกับเพชรศรีนินชอไทยเศรษฐ์ ชนะปิ่นเพชรบัญชาเมฆล่าสุดก็สะดุดแพ้เพชรศรีนินชอไทยเศรษฐ์ไว้ที่เวทีมวยราชดำเนิน ขณะที่เด่นทางด้านปานเพชรอ.ปิติศักดิ์ครับฟอร์มหลังชนะบัวแก้ว MC77 แพ้นักราชเพชรนาคาล่าสุดก็โชว์ฟอร์มสวยอีกครั้งครับเอาชนะวันมาริโอเพชรยินดีอะคาเดมี่ความได้เปรียบก่อนชกอยู่ที่มุมแดงครับ10-9บนเวทียก ที่2ครับ
เห็นตัวเองเปล่าน่ะ มาซ้ายสิ ซ้าย45 องศา โอ้ยนั่นมัน120 องศา นี่45 องศาเวลา9 นาฬิกา เห็นผมเปล่า
นี่ครับยกที่2ครับขยับเสียบเข่าขวาก่อนครับโอ้โหสูงยาวแล้วก็ได้1ปอนด์ด้วยครับทางด้าน ปานเพชร ในอดีตที่ผ่านมาครับก็มีปานเพชร ชนะพัทลุงครับที่เคยสร้างชื่อโด่งดังไว้ครับวันนี้มาดูปานเพชรอ.ปิติศักดิ์ครับ ว่าจะ โชว์ฝีไม้ลายมือได้มากน้อยแค่ไหนครับต้องถามเด่นภูไทยก่อนครับเอาดูการผ่านมวยนี่ดูเหลื่อมๆเล็กน้อยครับทางด้านเด่นภูไทย เด่นภูไทย MC77 หรือว่าเด่นภูไทยเกียรติหมู่9ครับนักชกจากจังหวัดอุดรแต่ว่าตอนนี้ไปเป็นเขยบุรีรัมย์เรียบร้อยแล้วครับ ทางด้านเด่นภูไทย เตี้ยสั้นกว่าพอสมควรครับแต่ว่าหมัดขวาของเขาครับ พร้อมที่จะปิดเกมเช็คบินได้ตลอดเวลา ประกบในครั้งที่2ครับจับได้เสียบเข่าซ้าย พยายามจะขวางหน้าไว้ครับ ขึ้นคอได้ตีได้ไหมครับทางด้านปานเพชร นี่ศอกขวาปักเข้าไปก่อนครับยังไม่ชัดเจนพยายามจะขึ้นคอเสียบเข่าขวายัดเข่าซ้ายเติมเข้าไป แล้วก็ตั้งกำแพงคาไปเลยครับทางด้านเด่นภูไทย หมดยกที่2ครับพักให้น้ำก่อนครับ ตามต่อเกมบนที่ยกที่3ครับก่อนจะยกที่3ความได้เปรียบยังคงอยู่ที่มุมแดงครับขยับได้เปรียบอยู่5ช่วงตัวมาดูครับว่ายกนี้ครับเพชรมงคลสูงยาวกว่าแล้วก็ได้1ปอนด์ จะชกในรูปแบบไหนครับแล้วก็ขณะที่เด่นภูไทยจะแก้เกมอย่างไรครับจังหวะนี้โดนเกี่ยวล่างล้มลงไปครับ ขยับเดินเสียบเข่าขวานำทางเข้าไปครับแล้วก็จับใน พยายามจะกดแขนไล่แขนครับ วัดพละกำลังครับใครเตรียมตัวมาไม่ดีดึงข้อมาไม่ถึงก็มีสิทธิ์ยุบย่นได้ทั้งสิ้นครับขวางหน้าเสียบเข่าซ้ายมายัดเข่าขวาคืน โอ้ โอ้บังตี โอ้โห โดนอะไรครับโอ้โห โอ้เกิดอะไรขึ้นครับ น็อกอีกแล้วครับโอ้ ยัดเข่าทีเดียวเดินไม่ได้เลยครับทางด้านปานเพชร อ.ปิติศักดิ์3คู่รวดครับวันนี้ ศึกทูฟยูมวยมันวันศุกร์ โอ้โห เนี่ยเป็นทางด้านเด่นภูไทยครับ MC77 เป็นฝ่ายเอาชนะน็อกไปในยกที่3เท่านั้นครับสวัสดีแฟนเพจมวยเด็ด789ครับคู่รองของรายการก็จบลงแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับโอ้โหบรรยากาศ เป็นฝ่ายเอาชนะน็อกไปครับแบบไม่เหนื่อยครับทางด้านเด่นภูไทย ยัด โอ้โหสุดยอดครับ นี่ครับคนแพ้นี่ต้องหิ้วปีกลงเวทีนะครับขณะที่เด่นภูไทยเองก็อยู่ว่ายังไม่เหนื่อยครับเหงื่อยังไม่ซึมเลยครับ โอ้โหจบไวอีกแล้วครับคู่นี้ครับ เดี๋ยวไปติดตามบรรยากาศหลังเกมครับทางช่อง YouTube ที่ทุกคนแล้วก็ทางเพจมวยเด็ด789ครับ